เฮ้ยพวกเราดูไอ้ง่างนั่นสิ ใส่ชุดคาราเต้คิดว่าตัวเองหล่อเท่หรือไง <gasps> ไม่จริงบังอาจมาดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอ แกจะต้องเจอลูกถีบยมบาล นี่ลูกถีบหรือขาเป็นตะคริววะ Hey guys ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหมือนเจ้าหมอนั่น ในวันนี้เราจะมาฝึกคาราเต้กันแบบจริงจังกัน Karate Kick Simulator เดี๋ยวผมจะโชว์ความแข็งแกร่งที่แท้จริงให้คุณดูนะครับ และนี่จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คุณนั้นไม่ควรที่จะบูลลี่ผมในชีวิตจริง Stop bully me No bully เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวต้องโชว์ลูกถีบก่อนฮึบลูกถีบอ้ามโอ้โห ไอ้แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะฮึบถีบทีนึงปะโทษทำไมมันไม่โดนวะลูกถีบ ฮึบถีบโอ้โห แม่งยังเดือดเลยว่ะเฮ้ยคุณผู้หญิง ถีบแล้วถีบไม่ได้ ทำไมกันน่าถีบแม่งถีบ ถีบด้วยความโมโห เป็นยังไงผมนั้นโคตรเก่งคุณผู้ชมแล้วเกมนี้มันเล่นยังไงต่อวะเปลี่ยนใหม่ซื้อ Nike Air Jordan ราคา 7,000 โอเคกูไม่มีปัญญาซื้อดาวนี่คืออะไรวะ rank ส่วนอันนี้สามารถอัพ stat ของเราได้นะครับ Robux
สามารถเติมซื้อ Robux
เป็น game pass เหรอวะ ถ้า game pass ผมนั้นเติมซื้อเงินคูณ 3 เลยนะครับ เฮ้ยเงินคูณ 3 oh my god ดูนั่นรองเท้า Nike Air Jordan guys ว้าวไอพวกนี้มันเลเวล1หมดเลยเหรอวะ ถีบแม่งเลย ถีบแม่งนี่เงินคูณ 3 จริงหรือเปล่า ทำไมผม สัมผัสไม่ได้เลยว่าถึงคำว่าเงินคูณ Stop หยุด lag ผมไม่เข้าใจเกมนี้นะครับเวลาเราเล่นสักแป๊บหนึ่งมันจะแบบ lag spike อะคอมกูกากอะ ถีบแม่งเลย ดูคนอื่นเขามีไนกี้สุดเท่ผมเลเวล3หรือยังถีบไม่ไปเลยดูถีบไม่ไปเลยถีบ เลเวล2ถีบถีบมันถีบถีบโอ้ยเหนื่อยแล้ว ทำแม่งหายไปแล้วด้วยเฮ้ยเอาว่ะวิชาแก่งกล้าดูกูถีบรัวๆได้เลยคุณผู้ชม แก่งกล้าจริงจังหวะนี้โอ้โห จู่ๆก็เริ่มเทพขึ้นมาซื้อรองเท้า เดี๋ยวรองเท้าวันนี้ super shoe buy ครับผมคุณผู้ชมเฮ้ยเอ้ยรองเท้าคู่ใหม่เว้ยเป็นไงล่ะเอาไว้ใส่ไปอวดคนอื่น เอาไว้ใส่ไปอวดคนอื่นเฮ้ยผมเตะอันนี้ได้แล้ว เฮ็ดแค่ เตะเวล2ได้ละเฮ้ยผมเวล3แล้วว่ะเตะแม่งเลยเอาว่ะอย่างนี้กูมาละกูมาละ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงนะครับเกิดขึ้นจากภายใน ผมอยากจะ PVP ได้อะเนี่ยผมอยากถีบเจ้าหมอนี่มากอยากจะถีบที่ยอดหน้าเธอ อาจารย์ครับตอนนี้นั้นผมถีบเลเวล3แล้ว โหปลดล็อก area 40,000 Are you kidding me man ผมถีบต้นไม้ได้ไหมช่อซ่อซ่อถีบต้นไม้ยังไม่ไหวยังไม่ไหวสงสัยต้องเก็บพลังเพิ่มอีกสักเล็กสักน้อยเฮ้ยลืมไปลืมไป เอาอัพพวกนี้ด้วยคุณผู้ชม stat ของเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการไล่ถีบไปพวกนี้นะครับไปเรื่อยๆ จนกว่าผมนั้นจะได้ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ นะครับ โอเคเรียบร้อย เปลี่ยนรองเท้าเกมนี้มันจะมีการแหลกนิดนึงครับคุณผู้ชมคุณต้องทำใจนะครับ โอเค แม่งบวกค่า power นี่เป็น7เลยอะ อย่างนี้ผมว่าผมต้องไปอีกที่หนึ่งได้ละต้นไม้คือมันเลเวลเท่าไหร่อะ ซูมเข้าซูมออกเลเวล5นะครับมันถีบได้เลยถีบต้นไม้ ทีมทรีเกียรติกูเลยอย่างนี้ต้นไม้ต้นนี้นะครับใช้ระยะเวลาในการปลูก5ปี แต่รู้อะไรไหมถีบ เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมคุณเคยดูคลิปบัวขาวไหมคลิปบัวขาวที่เตะต้นกล้วยอ่ะอันนั้นทีมทรีก็ถูกใจเหมือนกัน เดี๋ยวเอาบ้างอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยไอ้แม่รวยแล้วรวยแล้วเนี่ยมี 40,000 แล้วคุณผู้ชม ปลดล็อก area โอ้ไม่นะพระเจ้าเลเวล8ไอ้พวกนี้มันเลเวลเท่าไหร่วะ ผมถีบได้ไหมเฮ้ยโอเคถีบได้อยู่ถีบได้ เย้เฮ้ยเป็นบัวขาวเย้เฮ้ยมึงนี่ไม่บัวขาวเลยแม่งเวล34อยากจะเวล8แล้วว่ะ คุณผู้ชมผมจะได้ถีบไอ้นี่ได้สักทีนะครับอยากจะถีบที่ยอดหน้าเธอนี่เวล5ผมมองว่าเกมนี้มันควรมีการ PVP นะครับ จริงๆมันควรมีจริงๆผมจะได้ถีบยอดหน้าคนอื่นได้นะครับผมแล้วผมจะได้รู้สึก happy กับชีวิตตัวเองเพราะในชีวิตจริงผมทำอย่างนั้นไม่ได้เฮ้ยเวล8เวล8เวล8ยาว เฮ้ยได้เวล8กูมาละ ซ่า ซ่านี่ตู้ไปรษณีย์ซ่า ได้แล้วได้แล้วผมถีบขยะได้ยังวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าใหม่นี่บวกไป10คุณผู้ชมเงินบวก4นะครับ โอเคเราซื้อไปเลย เฮ้ยรองเท้านี่โคตรเท่อยากได้แบบของจริงว่ะ power 13 really power 13 really นั่นหมายความว่าไงเราถีบต้นไม้ได้แล้วยังไงล่ะ ซ่าแข็งแกร่งแข็งแกร่งสุดๆซ่า กระโดดถีบขาคู่ เฮ้ย รถก็ได้แล้วนี่ว่ะโอ้ my god ได้แค่รถบางคัน ได้เฉพาะรถคันสีฟ้า map เขาทำออกมากว้างนะคุณผู้ชมแต่ข้อเสียก็คือทำออกมากว้างแต่ของที่แบบให้กูเตะจริงๆมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเฮ้ยเดี๋ยวกูลืมไปเกมนี้มันมี rank up ชิบหายแล้วผมต้อง up rank ก่อนไหมวะ up rank โอเค ผมนึกว่ามันจะ restart ให้ผมตะกี้ใจหายเลยคุณผู้ชมแต่ power ผมมี30ละเฮ้ยแม่งเจ๋ง เจ๋งว่ะเราไม่ต้อง rebirth เหรออันนี้150,000 pro kicker เตะแบบมือโปร เฮ้ยอันนี้คุ้มค่าคุ้มค่าที่จะ up คุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้เราเปลี่ยนท่าด้วยเหรอมันมีลูกถีบอันใหม่คุณผู้ชมที่มันถีบขาคู่เลยอะ เนี่ย คราวนี้ผมถีบทุกอย่างในนี้น่าจะได้แล้วโอ้โหพลังเตะ55มึงเอ้ยอย่างนี้แหละมึงมันเลย <laughs> มันเลยเงยแม่งมีหมุนตัวเตะด้วยตะกี้ตื่นเต้นไปหน่อยเนี่ยเฮ้ยเจ๋ง โอ้ถ้าเตะระดับ epic guys เฮ้ยเจ๋งว่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปหาที่ปลดล็อกใหม่ดีกว่าเงี้ย โห ผมเตะรถตำรวจได้แล้วปกติเราเตะไม่ได้นะ นี่เท่าไหร่ Are you kidding me แกรถตำรวจบางอันมาขวางทาง แม่งลอยออกนอกโลก ลอยออกนอกโลกเลยนี่ว่ะเฮ้ยเจ๋ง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  เดี๋ยวไปอีกทีนึงเดี๋ยวไปอีกทีนึง รถตำรวจจ้ากระโดดถีบขาคู่ ไหนไหนไหน ไหนดูดิ1 ล้านเหรอ1 ล้านโอ้โหเงินกู1 ล้าน หัวกูล้านเลย What the heck is that dude ผมถีบได้เฉพาะพุ่มไม้ What is that ต้นไม้ผมก็ยังทำลายไม่ได้เลยเลเวล300 Dude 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 really really wow dude really พอผมเข้ามาตรงนี้เว้ยผมทำลายอะไรไม่ได้เลย เตะได้แค่พุ่มไม้ แม้แต่กล่องก็ทำลายไม่ได้ ตายห่า อย่างนี้ เอ๊ะเราก็คิดว่าทุกอย่างมันจะแบบไปด้วยสวยงาม ไม่สวยงามแล้วว่ะอย่างเงี้ยเอาล่ะความหวังของฉัน ขึ้นอยู่กับรองเท้าวันนี้ บวก30เวลมันก็ไม่พอเปล่าวะ ใช่ไหม แม่งเอ้ยไม่พอผมว่าเราต้องพึ่งกับอันนี้ละ Master Kicker คุณผู้ชม Rank Up นะครับ นี่135ละ แต่นั่นหมายความว่าเรายังไม่สามารถ เตะก้อนหินได้นะ ก้อนหินรู้สึกมัน300แต่เราจะสามารถเตะ ที่มันเลเวล100ได้เช่นในพวกนี้ อย่างนี้ดิ เริ่มฟาร์มง่ายขึ้นกว่าเดิมละแต่มันก็ยังหายากอยู่ดีอ่ะเฮ้ยแต่อันนี้ก็ได้โอเค เตะเสาไฟได้เตะเสาไฟ <laughs> ผมแม่งขำท่าเตะ เตะทีนึง <laughs> เฮ้ยเราก็นึกว่ามันจะเตะได้แค่แบบ2อย่างทั้งเกมอย่างเงี้ย โอเคเตะเสาไฟได้เตะเสาไฟได้อย่างนี้ดิงี้ผมไปไล่เตะเสาไฟข้างนอกก่อนคุณผู้ชมครับคลาสต่อไป500,000บวก200โอเค เตะ อันนี้ได้ มันเตะไม่ได้แต่ผมมีท่าเตะใหม่เจ๋งๆเพียบเลยนะเว้ยคุณผู้ชมอาจจะยังมองไม่เห็นนี่เป็นท่าเตะอะไรไม่รู้ตะกี้นี้แม่งโคตรเจ๋งอ่ะคุณผู้ชมเจ้าหมอนี่ที่เพิ่งเข้าเกมมานะครับมีเงิน20ล้านแล้วก็มี power 967ผมรู้สึกท้อใจตัวเองว่ะ นี่กูกากกว่าเขาเหรอวะเนี่ยถ้าเราไฟกัน1-1เนี่ยครับผมชนะแบบชิวๆไม่กูล้อเล่นกูตายนะครับเพียงแค่เขานั้นใช้ตีนสะกิด1ทีเราปิวออกนอกโลก 700,000 เถอะ 700,000 700,000 yes พอ 700,000 ปุ๊บผมจะได้ซื้อรองเท้าอันใหม่ รองเท้าอันใหม่โอเค power 296 เตะก้อนหินยังไม่ได้แต่เตะไอ้นี่ได้ละโอเคเตะได้ละ กล่องไม้เตะได้ไหมเตะได้ yes เฮ้ยเกมมันสนุกอยู่นะคุณผู้ชมเอาไว้เล่นมันเพลินได้เลย แต่ผมเล่นให้คุณผู้ชมดูเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าคอผมแห้งแล้วผมไม่ไหวแล้วสัมผัสได้ถึงความคอแห้ง